สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ ภารกิจวันนี้เราจะมาขนของใหญ่แล้วครับ นี่ฮะ120,000 กว่าปอนด์นะ อันนี้จะเป็นอันที่ 3 ครับของ Not a Big Problem นะ ถ้าเราขนอันนี้จบก็ได้ achievement ขึ้นเลยครับ อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ เราจะวับไปที่ลอนดอนครับ ลอนดอนไปที่ Felixstowe มา รับอันนี้แหละ ไอ้ Special Cargo เวลา มันสตาร์ทอะไอ้ล้อที่เรายกไว้ล้อลอยนะที่เป็น mid lift อะ มันจะลงไปเอง คือมันจะเซตให้เราลงไปเอง ครั้งก่อนเราตอนแรกเราคิดว่าเราลืมกดล้อลงไงแต่ไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้า เรารับงาน Special Cargo อะล้อมันลงไปเองอัตโนมัติ ไปย้อนดูคลิปละ <laughs> มันลงไปวิ่งสี่วิ่งทุกล้อเลยไม่มีล้อไหนแบบ ลอยนะเมื่อกี้ไปดูละ โอเคแล้วไงต่อว่าเรา โอ้โห มืดทุกรอบเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวมันนอนให้เรามั้งคิดว่านอนให้เรานะ ไปครับไปรับงานครับ Special Cargo เดี๋ยวพอขนรอบนี้มันจะมีอีก achievement หนึ่งที่เป็นแบบการขนทุกรูปแบบ ทุกไอ้นี่ฮะทุกสินค้าที่เป็น Special Cargo นะ นั่นแหละ มันจะขาดไปหนึ่งอัน เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาว่าชิ้นไหนเราขาดแล้วก็ขนให้ครบไปเลย ก็จะจบไปครับ ส่วน achievement ที่ขนทุกเส้นทางนั้นเราไม่เอา เราจะไม่ขนทุกเส้นทาง <laughs> เพราะว่ามัน ข้อแรกคือมันเยอะครับมันโห60ต้อง60ครั้งมั้ง60คลิปเลยนะ ไม่เอาดีกว่าครับ ข้อที่2คือเราไม่มั่นใจว่ามันจะบั๊กหรือเปล่าเพราะว่าเราขนมา10เที่ยวอ่ะ10ไม่ถึง10เที่ยวเดี๋ยว8เที่ยวใช่ไหมบั๊กไปแล้ว2รอบ นั่นแหละโอกาสมันแบบ เกิน 20% ไปแล้วอ่ะ ที่มันจะบั๊กนะ เพราะงั้น อย่าไป ทุ่มเทกับมันเยอะครับ <laughs> ถ้ามันยังไม่แก้ให้มัน 100% นะอย่าไปทุ่มเทกับมันดีกว่า ไอชิ้นนี้เคยส่งยังวะเผลอๆชิ้นนี้ไม่เคยส่งด้วยเนี่ย วะ ลองค้นหาไหม เผลอๆได้ทั้ง2ชิ้นเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเอาชิ้นนี้ก่อนก็ได้ เอาชิ้นนี้ก่อนแหละเพราะว่าชิ้นนี้มันจะหนักพอที่จะเป็น achievement ได้นะแต่ชิ้นนี้ น่าจะไม่พอ น่าจะขาดไปหน่อยนึง เอาอันนี้แหละ เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอา <laughs> รับผิดอัน โอเคอันนี้แหละ โอ้นี่ครับ เช้าตรู่เลยฮะ อันนี้เป็นแบบโอ้โหรถอย่างใหญ่เลยนะ กว้างครับ มีโอกาสไปเฉียวรั้วได้เยอะมาก น่าจะซัมมอนหมาป่าเฟนริวกินในพวกนี้ให้หมดเลยนะ ดูมันเกะกะเหลือเกินเนี่ยตากล้องเนี่ย เอาหมาป่ามางับให้หมด นี่ฮะ วิศวกรบอกยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ไม่ใช่แล้วมันบอกพร้อมแล้ว โอเคครับไปได้ เราก็เหมือนเดิมครับโหเบิ่ม รถเบิ่มเลยนะ ไหนถ่ายรูปก่อนออกทีนี้ ใหญ่เลยขนาดนั้นละเพื่อน เฟนริวลากกันหอบแฮกเลยนะเฟนริวเนี่ย ใหญ่เบิ่มไป ทั้งหมด91ไมล์ครับ เราต้องเลี้ยวเส้นนู้นนะอันนี้เป็นเกาะอังกฤษ เกาะอังกฤษชิดซ้าย อุ้ย เสียวไว้หางมันจะไปเฉียวนะ อังกฤษเนี่ยถนนแคบเลยนะ เป็นเส้นทางที่ขนยากฮะอังกฤษ <laughs> รถเราแม่งดูดิ กระจกซ้ายกระจกขวาแม่งโอ้โหกินทีนึงเต็มเกือบเต็ม2เลนอะ เพราะงั้นเราก็พยายามวิ่งแบบชิด ตรงกลางเอาไว้ ชิดตรงกลางไว้เงี้ย เฮ้ยอันนี้อันตรายเว้ย ชะลอชะลอหน่อยเว้ย ทางโค้งอันตรายครับ เอาแค่20กว่าๆพอละ จะเปลี่ยนเลนแล้วเว้ย โอ้โหข้างหน้าเข้าวงเวียนเหรอวะนะ โอเคเขาเปลี่ยนเลนแล้วครับเปลี่ยนแล้วก็หันมานิดนึง คือถ้าเรายังวิ่งเลนนั้นอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะเตือนเราอยู่ดีนะแต่เราก็ วิ่งเลนนี้แหละแต่ก็เหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบทั้งสองเลนอ่ะคือเหยียบแม่งกึ่งกึ่งอ่ะ เหยียบแม่งทั้งสองเลนนี่แหละ โอ้ย เตรียมฮะเตรียมเปลี่ยนเลนอีกแล้วครับ เฮ้ยอันนี้ต้องช้าๆป่าวะ เฮ้ยต้อง slow slow นิดนึงครับ นี่เราตีออกนอกได้เลย เฮ้ยบั๊กป่าวะ สงสัยบั๊กว่ะเพื่อนสวยแล้วครับ เลาะไอ้คันหลังบั๊กอีกแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นึกว่าบั๊ก เนี่ยดูกระจกซ้ายมาแล้ว อันตรายฮะนึกว่าบั๊กอีกแล้วจะเปลี่ยนเลนแล้วครับ เปลี่ยนเลนแล้วก็วิ่งคล่อมเลนนี่แหละ มันจะไปขวาแล้ว แล้วก็คล่อมไว้ <laughs> คล่อมสองเลน <laughs> จอง นั่นแหละ จองเลยสองเลนเลย Adapt your speed ว่าให้ระวังชนนะ ปรับความเร็วให้เหมาะสม ไม่ชนหรอกเรา35อย่างเดียว อุ้ยข้างหน้าโค้งว่ะ หรือว่าโค้งลงหรือโค้งขึ้นถ้าโค้งลงเนี่ยเหนื่อยฮะโค้งลงนี่ต้องคอยระวังเลย โค้งขึ้นยังง่ายกว่าครับโค้งขึ้นยังมีโอกาส คอหักน้อยนะโค้งลงเนี่ยโอ้โห ไปโค้งลงว่ะ เอาแล้วโค้งลงแล้ว ต้องช้าๆเลยเว้ย นี่ฮะ กับดักครับกับดัก โค้งลงเนี่ยตัวโหดเลยนะ ต้องความเร็วประมาณสักไม่เกิน20กดไว้เลยฮะความเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเกิน20นะ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ตรงนี้คือโค้งลงกดไว้กดไว้กดไว้อย่าให้เกิน20โอเคฮะรอดแล้วไปได้ไปได้พ้นแล้ว เนี่ยเห็นไหม มันหมุนทุกล้อแหละเพราะว่ามันออโต้นะออโต้แบบ กดล้อลงให้ เพราะถ้าเกิดล้อยกมันจะไม่หมุนไงฮะมันก็จะลอยขึ้นมาอันนี้หมุนทุกล้อแสดงว่าทุกล้อลงหมดแล้ว slow หน่อยเพื่อน slow หน่อยนึง ไม่ค่อยอยากวัดเท่าไหร่นะเสี่ยงเสี่ยงนะ โค้งลงนี่เสี่ยงเสี่ยง เปลี่ยนเลนไว้มันเตือน โอเค เตือนเปลี่ยนเลนนะ ต้องรอมันเปลี่ยนก่อน เอาไงพี่ เดี๋ยวข้างหลังมันรอไอ้นี่ครับ มันรอไอ้คันหลังมันปิดขบวนให้ คันหน้ามันจะออกเมื่อคันหลังอ่ะมันบล็อกเส้นทางแล้ว คันหน้าถึงออก เดี๋ยวเบรกเบรกเบรกครับเบรกครับ เบรกครับ <laughs> มันไหลแล้วไม่ได้ ความเร็วสูงเดี๋ยวคอหัก คือเราต้องพยายามให้หัวกับหางอ่ะ มันมีแรงดึงซึ่งกันและกันเอาไว้ เมื่อไหร่ที่แรงดึงหายไปอ่ะ มันจะคอหัก ถ้าสมมุติเราวิ่งขึ้นใช่ไหมวิ่งขึ้นเนินเงี้ย น้ำหนักมันจะเทลงฮะมันก็มันเป็นการดึงสินค้าระหว่างหัวกับหางดึงกัน อย่างนั้นคอไม่หัก เพราะว่ามันมีแรงดึงให้มันจัดรูปไง แรงดึงจัดรูปให้มันตรง แต่พอเมื่อไหร่แรงดึงหายไปนะ เรียบร้อย เราโค้งลงเงี้ยเรียบร้อยเลยครับ แรงดึงหาย จะเกิดอาการคอหัก หรือว่าเราวิ่งเร็วมากๆอ่ะ วิ่งทางเรียบนะ แต่เร็วมากๆแล้วเรากดเบรกอ่ะ คอก็หักเหมือนกัน เพราะว่าแรงดึงหายไง กลายเป็นว่าข้างหลังมันเร็วกว่าข้างหน้า เพราะว่าหัวเราเบรกใช่ไหม แต่สินค้ามันไหลมาอยู่อ่ะ น้ำหนักมันเทมา แรงดึงหายเมื่อไหร่ก็คอหัก เป็นทฤษฎี เป็นไม่ได้ทฤษฎีเดี๋ยวเป็นแบบตรรกะนะ ง่ายๆคิด แบบ basic แหละ เมื่อไหร่แรงดึงหายไปแล้วก็จะคอหัก เพราะงั้นเราก็ต้องให้มันมีแรงดึงเข้าไว้ รอคันหลังเปลี่ยนเลนก่อน <laughs> คันหลังอยู่ไหนละแม่ง คันหลังอยู่ไหนเพื่อน อุ้ย บั๊กเปล่าวะ เอาแล้วคันหลังเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบั๊กแล้วงี้บั๊กแล้วเนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมบั๊กอีกแล้ว เรียบร้อยเลยครับมันมีรถอย่างเงี้ยมาบังไง อย่างเงี้ยเสร็จเลยครับอย่างนี้คือจบ แล้วถ้าเราชนคันหน้านะก็จะต้อง reset ตำแหน่ง เสียตังค์แล้วก็ reset ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไป ซึ่งมันชนอยู่แล้วอะถ้าเป็นถนน3เลนเราแบกของเนี่ยมันชนคันหน้าอยู่แล้วครับ มันชนแน่นอนนะเพราะงั้นก็ต้อง reset อยู่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวหางเราก็ต้องชนมันนะ พอมันวิ่งเลนกลางเห็นไหมสินค้าเราไม่มีทางที่จะ ไปได้โดยที่ไม่ชนมันใช่ไหมเดี๋ยวพอชนปุ๊บ มันก็จะให้เรา reset เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่า bug ไง เราถึง ไม่เอาทุกรูปแบบครับ มันยังไงก็ จะหัวร้อนแน่ๆครับ ชนปึ๊กเข้าไปนะ ฟาวเลยนะ ฟาวอยู่แล้วยังไงก็ต้องชนอ่ะ ปักนอนได้นะเรียบร้อยครับ reset คืน มันจะ rollback เราคืนนะ เสีย 15,000 rollback ตำแหน่งเรานะ เฮ้ย สวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะมันไม่ rollback ว่ะมัน rollback ตรงนี้เลยเว้ย อ๋อเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังหายไปแล้ว เดี๋ยว รถหลังหายไปแล้ว โอเคเพื่อนเออดี รถข้างหลังหายไปแล้วเว้ย คือพอเวลามันมีรถข้างหลังเราอ่ะ มันมาแทรกขบวนระหว่างเรากับคันหลังเราใช่ไหม คันหลังเรามันก็จะ คือเวลามันแทรกปั๊บเนี่ยไอ้คันที่มาแทรกอ่ะมันจะเบรก มันเบรกปุ๊บ ทำให้รถ ปิดขบวนข้างหลังเราอ่ะ มันก็จะต่อกับคันนั้นไงมันก็จะมาไม่ได้ นี่แหละอันนี้คือบั๊ก พอมันไม่มา คันหน้าเราก็ไม่วิ่งมันก็จะจอด แช่ไว้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอเส้นทางที่มันกว้างพอ ถ้ากว้างพอเราหลบคันหน้าได้เราสามารถวิ่งไปถึงจุดหมายเลยโดยที่ ไม่จำเป็นต้องมีคันหน้าเลย ได้เหมือนกัน <laughs> คือเรารู้เพราะว่าเราเจอบั๊กนั้นมาแล้วไงตั้งแต่รอบแรกเลยนะ ครั้งแรกที่ขนเลยอ่ะเจอเลยครับ ของเกมเนี้ย แต่ของ US อ่ะยังไม่เจอนะของ US มันคงแก้บั๊กไปแล้วอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีรถมาขวางขบวน แต่ EU อ่ะมันยังไม่แก้แน่นอนเลยมีรถอย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อย อย่างเนี้ยอันนี้เราขนเป็นประมาณรอบที่10ใช่ไหมอันนี้น่าจะรอบที่9มั้ง9หรือ10นี่แหละ เนี่ยเจอแล้ว3รอบอ่ะ จาก9รอบแหละ9รอบเจอแล้ว3รอบ นั่นแหละ โอกาสแม่ง 33% เนี่ย 1 ใน 3 แล้วฮะ 33% โอกาสเกิดบั๊ก 33% เนี่ย ใครจะกล้าทำ achievement นี้ ไม่เอาดีกว่าครับ บายดีกว่า <laughs> นอกจากมันจะแก้แล้วไง แล้วเราถึงจะทำแบบชิวๆนะ ไม่งั้นโหหัวร้อนตายอย่างเงี้ย มาทำไปบั๊กไปทำไปบั๊กไปตาย ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็เอาแค่2อันอะเอาแค่อันเนี้ยจบใช่ไหมพอนี้จบจะได้เป็น not a big problem จบแล้วก็ มันจะมีอีกอันนึงที่มันขนทั้ง10ชนิดมั้ง Special Cargo ทั้ง10ชนิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราก็จะขนอันนั้นให้ครบแล้วก็ จบฮะ จบ Special Cargo แค่นั้น <laughs> เราจะไม่ขนทุกเส้นทางนะไม่เอา Achievement สุดท้ายคือขนทุกเส้นทางไง ซึ่งมี60เส้นทางเนี่ย ถ้าเราขน9รอบเจอบั๊ก3รอบเงี้ย ใครจะกล้าขนต่อ <laughs> สถิติโคตรสูงเลย ไม่ไหวครับ เอาละครับ อันนี้ต้อง slow slow ครับ ความเร็วเราใช้ประมาณ10กว่าพอแล้วนะ ไม่ต้องเยอะครับ เนี่ย10กว่าเลยครับ เอาแบบ ไม่รีบครับ ไม่รีบ ตรงนี้อันตรายมากครับ ต้องให้มันมีแรงดึงเข้าไว้ไง ถ้าแรงดึงเราหาย แรงดึงเราจะหายเมื่อหัวเรา แบบช้ากว่าหางอ่ะ เพราะงั้นต้องให้ความเร็วมันแบบ อย่าต่างกันเยอะ มาจอดอะไรแบบนี้พี่ จอดทำไมล่ะครับ ไปลูกพี่ เราพร้อมจะลุยกันแล้วลูกพี่ เอาเฮ้ย ทำไมไอ้นั่นมันหายไปวะ Cruise Control หายเฉย มันเตือนแล้วเว้ย มันบอกว่านายอย่าออกนอกเลนนะต้องรอเราก่อนนะอะไรเงี้ย <laughs> รอเราไปก่อนแล้วนายค่อยออกนะบอกเตือนไปแล้ว เราก็ค่อมไว้นิดหน่อยพอมันเตือนแล้วก็เข้าอะไรเงี้ย คืออย่าให้มันเตือนนานเดี๋ยวมันจะปรับเรา มันอาจจะ reset ตำแหน่งเราคืนอะไรเงี้ย เตือนปุ๊บแล้วก็เข้าทำให้เตือนแล้วก็ค่อมไว้ <laughs> ปลอดภัย อยู่กลางๆปลอดภัยกว่าครับเตือนปุ๊บก็เข้าทีหนึ่ง <laughs> ขยับ เอาวะ จะถึงแล้วครับ1 ไมล์ฮะ1 ไมล์ ใช้ความโอ้มีอะไรกั้นด้วยวะ ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งกั้นถนนผม เฮ้ยสโลว์หน่อยเว้ยแม่งโค้งเยอะเว้ย เสี่ยงเว้ยเสี่ยงเว้ยโค้งเยอะ โอเคครับไปได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกอืดเบรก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  ทำไมลูกพี่เขาเบรกวะยังไงวะพี่ ข้างหลังมันไม่ตามเหรอลูกพี่ อุ้ย เอาแล้วบั๊กเปล่าวะ เฮ้ย ทำไมรถหลังเรามาไอ้เนี่ยเต็มเลยวะ ไม่บั๊กนะ แต่รถตามขบวนเรามันหายไปแล้วว่ะ มันโดนข้างหลังแบบ เต็มแล้วเมื่อกี้ ไปครับไปครับ ทุกคนอยู่ในความสงบครับ เราจะไปแบบเนิบๆเนี่ยรถหลัง อ้อรถหลังยังตามมาอยู่เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้แม่ง อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับต้องเลี้ยวเข้านี่แล้วนะ มันส่งแค่นี้ครับ ขอบคุณครับคุณตำรวจ ที่เหลือเดี๋ยวจัดการ ส่งให้ถึงมือลูกค้าเลยนะ โอ้เนี่ยตรงๆเลยอันนี้ง่ายหน่อย เราจะส่งให้ถึงมือท่าน เข้าไป ขอตรงๆเน้นๆ ตรงๆ ตรงๆเหยียบเบรกโอเคครับ เอ้ยดูก่อนดูล้อหน่อย โอเคครับตรงๆ <laughs> เฮ้ยเจ๋งเว้ย ไปครับส่งที่ท่าเรือเลยไว้รอบนี้ เฟนริว รอบนี้คือ not a big problem นะ achievement ได้ครับรอบนี้ได้แล้ว นี่หมาป่าเฟนริวนะลายนี้สวย ของแท้ จัดไป1ดอก ส่งเลยนะ not a big problem อุ้ย Mass-to-don ด้วยเหรออ๋อได้ใช่ใช่ใช่ Mass-to-don ด้วย เฮ้ยมันดีดใหญ่เลยว่ะ <laughs> เฮ้ยมันดีดกี่อันเนี่ย เฮ้ยมันดีด3อันเลยเมื่อกี้ โอ้อันนี้ดีดทีละ3อันเลย แต่ยังขาดอีก1อัน achievement ที่มันแบบขน special cargo ทุกชนิดอ่ะยังขาดอีก1อันเดี๋ยวต้องไปทำมันนั้นด้วย เดี๋ยวต่อคลิปหนึ่ง special cargo ต่อคลิปหนึ่งก็จะได้พอละจบละ ส่วนขนทุกเส้นทางเราไม่เอานะอันนี้เราไม่เอาเพราะบอกไปแล้วว่ามันมีบั๊กครับ การขนแต่ละรอบอ่ะมีโอกาสเจอบั๊ก ซึ่งเราแบบลอง คิดดูแล้วอ่ะมันมีโอกาสประมาณ 33% ที่เราเจอบั๊ก ขน9รอบเจอบั๊ก3รอบ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น rate เนี่ยนะ กว่าจะขนครบ60รอบตาม achievement มันอ่ะ60รอบเจอ20รอบนี้โหมันไม่ไหววะ เพราะงั้นไม่เอาดีกว่า โอเคครับ Mission is done โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป